นี่หมายความว่ายังไงกันคิดจะใช้กำลังขู่กันงานหรอคิดว่าถ้าทำแบบนี้แล้วเรื่องมันจะจับง่ายๆหรือไงหวังติงกล่าวขึ้นด้วยความตกใจในทันทีเพราะการลงมือในครั้งนี้ของอีกฝ่ายนั้นมันเหนือกว่าที่คิดเอาไว้และตัวของหวังติงก็ไม่คิดเลยว่าฟ้านหยวนจะกล้าลงมืออุกอาจแบบนี้ต่อให้อีกฝ่ายจะมีอำนาจขนาดไหนแต่นี่คือปักกิ่งแถมพวกเขาก็กำลังอยู่ย่านใจกลางเมืองด้วยและที่สำคัญตัวตนของพวกเขาไม่ใช่คนธรรมดาที่ตอบโต้อะไรไม่ได้ดังนั้นหากอีกฝ่ายเลือกลงมือแล้วก็ต้องแน่ใจว่าพวกเขาจะไม่สามารถเอาคืนได้ถ้ายอมตอบดีๆฉันจะทำเหมือนเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขอสระอึโทสระอินอก็แล้วกันพวกนายควรเลือกดีๆนะว่าจะรักษากฎหรือนโยบายอะไรนั่นหรือจะรักษาชีวิตของตัวเองก็เลือกดีๆแล้วกันฟ้านหยวนกล่าวบอกทางเลือกให้กับพวกเขาซึ่งหวังติงก็มองหน้าเจไดเล็กน้อยเป็นเชิงถามว่าควรที่จะทำอย่างไรต่อไปก็ได้เดี๋ยวผมจะบอกเองว่าใครเป็นคนที่เข้าไปในห้องวิทย์นั้นแต่ช่วยปล่อยปู่ของผมออกไปก่อนได้หรือเปล่าเพราะช่วงวันประมูลผมเป็นคนดูแลโรงประมูลเองเจไดกล่าวบอกขึ้นและขอให้เอาตัวหวังติงออกไปก่อนเพื่อความปลอดภัยของอีกฝ่ายเพราะตัวเขาเองสามารถป้องกันตัวเองได้อยู่แล้วแต่หากมีหวังติงอยู่ด้วยก็ไม่มั่นใจว่าจะป้องกันได้หรือเปล่าได้เลยไม่มีปัญหาคุณหวังเชิญออกไปได้เลยครับแต่อย่าเล่นอะไรตุกติกอย่าลืมว่าหลานคุณยังอยู่กับผมฟานหยวนกล่าวบอกขึ้นส่วนทางด้านหวังติงก็มองหน้าเจไดด้วยความเป็นห่วงไม่เป็นไรออกไปรอผมข้างนอกเรื่องนี้ผมจัดการได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอกเจไดกล่าวบอกขึ้นสุดท้ายหวังติงก็ทำอะไรมากไม่ได้จึงได้แต่ตัดสินใจออกไปรอข้างนอกและได้แต่เชื่อว่าเจไดน่าจะมีแผนการอะไรสักอย่างแน่นอนหลังจากที่หวังติงออกไปเรียบร้อยแล้วเจไดก็ถอนหายใจออกมาเล็กน้อยทีนี้ก็ถึงเวลาที่เขาจะจัดการปัญหาตรงหน้าต่อแล้วแน่นอนว่าเขาไม่ได้มีแผนการอะไรดีๆหรอกแต่แค่อยากให้หวังติงออกไปก่อนจะได้ไม่โดนลูกหลงทีนี้ก็เหลือแค่พวกเราแล้วช่วยบอกมาหน่อยสิว่าใครเป็นคนที่อยู่ในห้องวิปห้องนานฟ้านหยวนกล่าวถามเจไดขึ้นหลังจากที่หวังติงออกจากห้องไปเรียบร้อยแล้วคนที่อยู่ในห้องวิปที่แข่งประมูลกับลูกชายของคุณก็คือผมเองและเจไดกล่าวบอกขึ้นแบบตรงไปตรงมาโดยไม่คิดปิดบังแต่อย่างใดเพราะสุดท้ายหากบอกว่าเป็นคนอื่นอีกฝ่ายก็ตรวจสอบได้อยู่ดีการบอกว่าเป็นตัวเองง่ายที่สุดแล้วหากจบเรื่องได้ดีก็แล้วไปแต่หากมันไม่จบด้วยดีเขาก็พร้อมจะแก้ปัญหาด้วยตัวเองนี่แกกำลังเล่นตลกอะไรอยู่คิดว่าตอบแบบนั้นแล้วฉันจะเชื่อหรอให้โอกาสแกตอบอีกทีก็แล้วกันว่าใครฟ้านหยวนกล่าวขึ้นอย่างไม่พอใจหลังจากได้ฟังคำตอบจากปากเจไดเพราะคิดว่าเจไดกำลังเล่นตลกกับตัวเองอยู่เปล่าผมไม่ได้เล่นตลกอะไรหรอกเพราะนั่นคือผมจริงๆจะเชื่อหรือเปล่าก็เรื่องของคุณเจไดกล่าวบอกขึ้นด้วยสีหน้าเรียบเฉยส่วนฟ้านหยวนก็มองจับผิดเจไดแต่เมื่อไม่ได้เห็นท่าทางที่แสดงออกว่านั่นเป็นเรื่องโกหกก็กุมหัวตัวเองเล็กน้อยเวนเอ้ยแกทำให้พวกฉันเสียเวลาจริงๆถ้าเป็นแกก็บอกมาแต่แรกสิวะแล้วรู้หรือเปล่าว่าการทำให้พวกฉันเสียเวลาต้องจ่ายด้วยอะไรฟ้านหยวนกล่าวขึ้นก่อนที่จะโบกมือให้กับลูกน้องที่อยู่รอบๆให้จัดการเจไดเจไดที่เห็นแบบนั้นก็มองคนพวกนั้นที่ค่อยๆเข้ามาเล็กน้อยดูเหมือนว่าอีกฝ่ายจะเป็นพวกไร้เหตุผลกว่าที่คิดไม่แปลกใจเลยทำไมที่ลูกชายถึงทำตัวกลางแบบนั้นเพราะมีพ่อเป็นแบบอย่างนั่นเองทันทีที่ชายคนแรกเข้ามาถึงตัวเจไดโดยพยายามจะง้างมาต่อยเขาเจไดก็ทำการเอี้ยวตัวหลบและใช้หมัดต่อยสวนเข้าไปที่ท้องจนชายคนนั้นกระเด็นไปไกลและก่อนที่คนอื่นๆจะได้ตอบสนองเจไดก็เข้าหาคนต่อไปอย่างรวดเร็วนี่มันบ้าอะไรกันแกทำได้ยังไงพวกนี้เป็นอดีตหน่วยรบพิเศษเลยนะเว้ยฟ้านหยวนกล่าวขึ้นด้วยความไม่อยากจะเชื่อสายตาของตัวเองเพราะคนคุมกันของเขาแต่ละคนนั้นมีความสามารถในการต่อสู้กับคนธรรมดาสามคนพร้อมกันได้แบบสบายๆเลยทีนี้คุณจะเอายังไงต่อล่ะต้องการที่จะจัดการผมต่อหรือเปล่าเจไดเมินคำถามของอีกฝ่ายพร้อมกับกล่าวถามขึ้นด้วยสีหน้าเรียบๆยิ่งสร้างความกลัวให้กับฟ้านหยวนมากขึ้นอย่าคิดว่าแกสู้เก่งแล้วจะทำอะไรก็ได้ต่อให้เก่งแค่ไหนก็สู้ปืนไม่ได้หรอกเว้ยฟ้านหยวนกล่าวขึ้นก่อนที่จะควักปืนออกมาอย่างรวดเร็วแต่ด้วยปฏิกิริยาตอบสนองที่เร็วกว่าของเจไดทำให้เขาประชิดตัวของอีกฝ่ายและทำการต่อยไปที่ท้องทำให้ปืนของอีกฝ่ายหลุดออกจากมือก่อนที่จะได้ทำการลั่นไก ไม่คิดว่าจะมีปืนด้วยนะเนี่ยถ้าเป็นอเมริกาก็ว่าไปอย่างแต่นี่จีนนะเจไดพึมพำเบาๆเพราะเท่าที่เขารู้กฎหมายของจีนคือไม่อนุญาตให้มีการพกพาอาวุธปืนหรือครอบครองแต่อย่างใดแต่การมีเงินมันก็คงแก้ปัญหาได้ไม่ยากอยู่แล้วพอคิดดูดีๆก็ไม่ได้น่าแปลกใจอะไรขนาดนั้นแค่ติดสินบนเจ้าหน้าก็คงครอบครองมาได้ไม่ยากเอาจริงเอาจริงเขาไม่ได้เกรงกลัวปืนเลยด้วยซ้ำแต่เขาเลือกที่จะลงมือก่อนที่อีกฝ่ายจะลั่นไกก็เป็นเพราะว่าเขาไม่อยากให้เรื่องมันวุ่นวายไปมากกว่านี้หากเกิดการยิงขึ้นไม่นานตำรวจก็คงมาซึ่งเขาไม่อยากวุ่นวายกับตำรวจเจไดทำการเก็บปืนขึ้นมาพร้อมกับเอาใส่เข้าไปในแหวนมิติของตัวเองทันทีพร้อมกับทำการเดินเข้าไปหาฟ้านหยวนที่กำลังนอนกุมท้องด้วยความเจ็บปวดอยู่เนื่องจากเจไดยังแรงเอาไว้ไม่ให้อีกฝ่ายถึงกับสลบนี่ผมว่าคุณเลิกยุ่งวุ่นวายกับพวกเราดีกว่านะเพราะครั้งหน้ามันจะไม่ได้จบแค่อนเจ็บท้องหรอกนะอีกอย่างผมก็ไม่ได้เป็นคนทำร้ายลูกชายและปล้นแหวนไปเจไดกล่าวบอกขึ้นพร้อมกับเดินออกจากห้องปล่อยให้อีกฝ่ายอยู่แบบนั้นไปบอกตามตรงเจไดก็ไม่ได้อยากปล่อยเสือเข้าป่าไปแบบนี้หรอกแต่นี่คือประเทศจีนเขาทำอะไรมากไม่ได้เพราะยังไงโลกนี้ก็ยังมีสิ่งที่เรียกว่ากฎหมายหากเขาลงมือฆ่าอีกฝ่ายไปสุดท้ายเขาก็คงได้แต่หลบหนีเท่านั้นแต่หากครั้งหน้าคนเหล่านี้ยังตามต่อแยเขาไม่เลิกแน่นอนว่าเจไดก็คงต้องใช้มาตราการที่รุนแรงขึ้นไม่เป็นอะไรใช่ไหมพวกนั้นไม่ได้ทำอะไรคุณเจไดใช่ไหมหวังติงกล่าวถามเจไดด้วยความเห็นห่วงก่อนที่จะเดินสำรวจเจไดไปมาเพื่อหาว่าบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าผมไม่เป็นไรหรอกแต่หลังจากนี้ผมว่าเราเตรียมรับมือกับพวกมันดีกว่านะครับพอดีผมรุนแรงไปนิดนึงเจไดกล่าวบอกก่อนที่จะหันหน้าไปมองทางห้องอาหารห้องนั้นด้วยความที่หวังติงสงสัยจึงตัดสินใจเดินเข้าไปดูด้วยตาตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะด้วยความที่ห้องนั้นเป็นห้องเก็บเสียงอย่างดีหวังติงจึงไม่ได้ยินสิ่งที่เกิดขึ้นด้านในหลังจากนั้นไม่นานหวังติงก็เดินออกมาด้วยใบหน้าซีดๆเล็กน้อยเพราะไม่คิดว่าเจไดคนเดียวจะจัดการชายทั้งหมดได้แบบนี้แถมปัญหาหลังจากนี้ตามมาคงวุ่นวายไม่น้อยอย่างแน่นอนเพราะไม่มีทางที่พวกมันจะไม่แก้แค้นแบบนี้จะไม่แย่เอาหรอคุณเจไดที่ปล่อยไปแบบนี้ถ้าคุณไม่กล้าลงมือให้ผมลงมือเองก็ได้นะหวังติงกล่าวบอกขึ้นพร้อมกับทำสีหน้าโหดเหี้ยมออกมาและเจไดสัมผัสได้ถึงจิตสังหารที่รุนแรงของอีกฝ่ายซึ่งดูเหมือนในอดีตอีกฝ่ายก็คงฆ่าคนมาไม่น้อยเลยคงไม่ได้หรอกเพราะมันมีหลักฐานหลายอย่างที่ทำให้ตำรวจสืบสวนมาหาพวกเราได้อย่างน้อยถ้าลงมือก็ต้องเป็นการลงมือที่เจ้าหน้าตามจับไม่ได้ละนะเจไดกล่าวบอกขึ้นอีกเหตุหนึ่งเลยก็คือเขายังรู้สึกแปลกๆที่จะต้องฆ่าใครสักคนด้วยตัวเองเนื่องจากเขาไม่มีประสบการณ์เรื่องแบบนี้มาก่อนงั้นผมจะเตรียมพร้อมรับมือและหาโอกาสในการจัดการพวกมันโดยไม่ให้ถูกจับได้เองหวังติงกล่าวบอกเจไดขึ้นหลังจากที่รับฟังเหตุผลของเขาแล้วหลังจากที่เรียบร้อยแล้วเจไดก็ให้หวังติงไปส่งที่โรงแรมของเขาและหวังติงก็กลับไปทำงานของตัวเองต่อเนื่องจากตอนนี้พวกนั้นยังนอนไม่ได้สติกันอยู่ทางที่ดีควรเตรียมตัวให้ไวที่สุดเจไดที่กลับมาถึงห้องเขาก็นั่งลงบนเตียงพร้อมกับครุ่นคิดไปเล็กน้อยว่าหากมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เขาต้องฆ่าคนจะทำได้หรือเปล่าตัวเขานั้นที่อยู่ภายใต้กฎหมายมาตลอดชีวิตจะกล้าลงมือหรือเปล่าหากให้ตอบแบบซื่อสัตย์เจไดไม่กล้าลงมือฆ่าแต่หากมันเกี่ยวพันกับครอบครัวและคนรอบตัวเขาบางทีเขาอาจจะกล้าขึ้นมาก็ได้อ่าคิดไปก็ปวดหัวอาบน้ำนอนพักดีกว่าเจไดไล่ความคิดไร้สาระของตัวเองก่อนที่จะเดินไปห้องอาบน้ำและทำการอาบน้ำทำความสะอาดและมานอนอยู่บนเตียงซึ่งจินเสี่ยวหยุนก็ใกล้ถึงเวลาเลิกงานแล้วดังนั้นเขาคงได้ติดต่อหาอีกฝ่ายเร็วๆนี้วันต่อมาเป็นไปตามที่คาดทางด้านของฟ้านหยวนนั้นตอบโต้บริษัทของเจไดในทันทีโดยพยายามใช้เส้นสายปิดกั้นช่องทางการขายและทำลายชื่อเสียงของเขาแต่ด้วยความที่หวังติงเตรียมรับมือเอาไว้แล้วความเสียหายที่เกิดจึงมีเพียงน้อยนิดเท่านั้นแต่เขาเชื่อว่าอีกฝ่ายคงไม่หยุดเพียงเท่านี้แน่นอนเจไดจับตามองและติดตามเรื่องนี้ตลอดเวลาหากมีการนอกเกมเกิดขึ้นเจไดจะทำการลงมือสั่งสอนพวกนั้นด้วยตัวเองเลยแต่หากฟ้านหยวนไม่ได้ทำอะไรโง่ๆแต่เลือกที่จะสู้ด้วยธุรกิจแบบตรงไปตรงมาไม่ได้ใช้วิธีน่ารังเกียจเจไดก็จะไม่ทำอะไรอีกฝ่ายนอกจากสู้กลับด้วยธุรกิจเช่นเดียวกันแต่เอาจริงเอาจริงเขาไม่เชื่อหรอกว่าฟ้านหยวนจะสู้ตรงๆกับเขา มันก็อาจจะใช่ในช่วงแรก และหลังจากนั้นอีกฝ่ายก็ต้องใช้วิธีสกปรกแน่นอนเพื่อทำการแก้แค้นเจได และเมื่อถึงตอนนั้นเจไดก็จะหาจังหวะเหมาะๆจัดการพวกมัน วันนี้เจไดต้องออกไปกินข้าวกับจินเสี่ยวหยุนแต่ทันที่เขาออกไป ยืนหน้าโรงแรมเขาก็สัมผัสได้ถึงสายตาที่จับจ้องมาทำให้เจไดใช้ประสาทสัมผัสตรวจสอบคนคนนั้นในทันทีซึ่งก็ปรากฏเป็นชายคนหนึ่งยืนห่างออกไปไกลราวๆหนึ่งร้อยเมตรกำลังจ้องมองเขาอยู่คนของฟ่านหยวนหรอเจไดพึมพำเบาๆด้วยความไม่แน่ใจก่อนที่จินเสี่ยวหยุนจะขับรถมาจอดที่ด้านหน้าเขาเจไดจึงขึ้นรถไปและใช้สัมผัสของตัวเองดูว่าชายคนนั้นจะทำอะไรต่อและก็เป็นไปตามคาดอีกฝ่ายเริ่มตามเขาโดยใช้รถมอไซค์จินเสี่ยวหยุนช่วยขับออกไปนอกเมืองได้หรือเปล่าพอดีฉันอยากจะดูทันมาติสักหน่อยเจไดกล่าวบอกจินเสี่ยวหยุนที่ได้ยินก็งงๆเล็กน้อยก่อนที่จะขับออกนอกเมืองตามที่เขาบอกไม่นานเจไดก็สัมผัสได้ว่ามีรถมอไซค์ตามมาหนึ่งคันและมีรถใหญ่ตามมาอีกห้าคันตามหลังมาติดๆกันเลยทีเดียวเอาละฟังนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนอยาหยุดรถเด็ดขาดเข้าใจไหมเธอต้องขับไปเรื่อยๆเจไดหันมากล่าวบอกกับจินสระเอสอเอกสระอียอวอหยุนด้วยสีหน้าจริงจังเป็นอย่างมากจินเสี่ยวหยุนที่ได้ยินก็มองเจไดงงๆเข้าไปใหญ่แต่ก็เชื่อฟังคำพูดของเขาในตอนแรกเจไดก็นึกว่าอีกฝ่ายเป็นเพียงแค่หน่วยสอดแนมอะไรแบบนั้นเลยเลือกที่จะล่อมันออกนอกเมืองจะได้จัดการชายคนนั้นแต่ไม่คิดว่าพวกมันเลือกที่จะเตรียมลงมือแบบนี้หลังจากที่เกิดเรื่องเพียงแค่วันเดียวดูเหมือนฟ่านหยวนจะเป็นพวกใจร้อนและควบคุมความแค้นของตัวเองไม่ได้เลยเลือกลงมือทำอะไรแบบนี้เอานี้เก็บไว้กับตัวนะเจไดหยิบเอายันคุ้มกันสองแผ่นสุดท้ายที่เขามีมอบให้กับจินเสี่ยวหยุนเพื่อเป็นการป้องกันให้กับอีกฝ่ายเพราะในตอนที่ปะทะกันบางทีเขาอาจจะปกป้องจินเสี่ยวหยุนไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นจึงต้องมีตัวช่วยบ้างหลังจากที่ออกมานอกเมืองไกลพอสมควรแล้วรถใหญ่ห้าคันที่อยู่ด้านหลังก็ทำการขับแซงหน้าพวกเขาไปคันหนึ่งและก็มีอีกสองคันประกบซ้ายขวาและอีกคันประกบหลังส่วนคันสุดท้ายนั้นทิ้งระยะห่างจากคันประกบหลังเล็กน้อยเรียกได้ว่าเขาโดนล้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยคนพวกนี้เป็นใครกันถึงได้มาล้อมพวกเราอย่าบอกนะว่าคนของลุงถังตงจินเสี่ยวหยุนกล่าวขึ้นด้วยท่าทางตกใจไม่น้อยแต่ก็ยังมีสติควบคุมรถตามคำที่เจไดได้บอกก่อนหน้านี้เป็นคนที่ฉันไปมีเรื่องมาด้วยนิดหน่อยนะเดี๋ยวเธอค่อยชะลอความเร็วลงนะแล้วพอรถจอดห้ามลงมาเด็ดขาดเจไดกล่าวบอกขึ้นจินเสี่ยวหยุนก็ค่อยๆทำตามเขาก่อนที่รถจะค่อยๆจอดลงกลางถนนพร้อมกับรถทั้งสี่คันที่ประกบรอบด้านไม่ให้หนีไปไหนพอรถจอดสนิทเจไดก็เปิดประตูลงจากรถและก็ย้ำห้ามจินเสี่ยวหยุนลงตามมาโดยเด็ดขาดไม่นานคนจากรถทั้งวอสี่คันก็ลงมาล้อมเขาเอาไว้ซึ่งแต่ละคนในมือก็มีปืนอยู่มีทั้งปืนสั้นปืนยาวเรียกได้ว่ามาครบโหคนมาทั้งกองทัพเลยมั้งเนี่ยเจไดกล่าวขึ้นติดตลกเล็กน้อยเขาไม่ได้แสดงท่าทางกลัวเลยแม้แต่น้อยเพราะเขามั่นใจว่าปืนทำอะไรเขาไม่ได้เพราะเขามีชุดเกราะกันกระสุนของระบบถึงจะกันได้แค่กระสุนปืนพกก็ตามแต่ด้วยความเร็วที่เขามีคงสามารถหลบวิธีการยิงของคนพวกนี้ได้ไม่ยากยังตลกได้อีกนะแกไม่รู้หรอว่าแกกำลังจะตายลงในวันนี้ฉันได้ติดสินบนพวกเจ้าหน้าเอาไว้แล้วดังนั้นถนนเส้นนี้คงปิดแล้วไม่มีทางที่ใครจะมาช่วยแกได้หรอกฟ่านหยวนกล่าวขึ้นพร้อมกับค่อยๆเดินลงมาจากรถคันที่อยู่ด้านหลังสุดคราวก่อนก็บอกไปแล้วนะว่าจะโดนอะไรคิดว่าปืนพวกนี้ฉันจะกลัวหรอเจไดกล่าวบอกขึ้นซึ่งดูอาวุธที่คนพวกนี้เอามาเหมือนว่าฟ่านหยวนจะทุ่มกำลังไม่น้อยในการแก้แค้นครั้งนี้เพราะปืนเถื่อนพวกนี้ราคาคงไม่ใช่น้อยๆเลยเฮ้อครั้งก่อนฉันแค่ประมาทแต่รอบนี้แกตายแน่ข้ามันฟ่านหยวนกล่าวบอกก่อนที่จะสั่งให้ลูกน้องของตัวเองลงมือในทันที ส่วนจินเสี่ยวหยุนที่อยู่ในรถก็มองไปที่เจไดด้วยความเป็นห่วงในใจเธอนั้นอยากทอเอกสระอีจะลงไปช่วยเจไดมากๆแต่ด้วยคำพูดของเจไดเธอจึงได้แต่เชื่อมันและนั่งรออยู่ในรถเมื่อสิ้นสุดคำสั่งคนกลุ่มนั้นก็ทำการยิงใส่เจไดในทันทีซึ่งเจไดที่เตรียมตัวอยู่ก่อนแล้วก็ทำการพุ่งหลบกระสุนไปอีกทางหนึ่งด้วยความเร็วสูงสุดของตัวเองก่อนที่จะประชิดตัวชายคนหนึ่งก่อนที่จะซัดเข้าที่ท้องอีกฝ่ายและแย่งปืนมาถือแทนและจับชายคนนั้นเป็นโล่กำบังกันกระสุนให้กับตัวเองยิงต่อไปไม่ต้องสนใจฟ้านหยวนกล่าวบอกขึ้นหลังจากที่ลูกน้องของมันหยุดยิงเมื่อหนึ่งในพวกมันถูกจับเป็นตัวประกันและโล่กันกระสุนแต่ด้วยความโหดร้ายของฟ้านหยวนจึงไม่สนใจแม้แต่น้อยปังปังไม้ยามกไม้ยามกพอได้คำสั่งให้ยิงต่อลูกน้องคนอื่นๆก็ยิงเข้าใส่เพื่อนของตัวเองอย่างไม่ลังเลส่วนเจไดก็ได้แต่ตกใจไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะฆ่าพวกเดียวกันได้แบบไม่สนใจอย่างนี้ชายที่อยู่ในมือของเจไดถูกยิงจนตายส่วนเจไดก็ได้แต่ต้องโยนสับดังกล่าวทิ้งไปเพราะกระสุนปืนยาวนั้นยิงทะลุร่างของมนุษย์ได้บ้าเอ้ยพวกนี้มันบ้าจริงๆเจไดสบถออกมาพร้อมกับพยายามไม่อยู่กับที่แล้วก็ใช้อาวุธปืนที่ได้มายิงเข้าใส่คนเหล่านั้นแต่โชคร้ายที่เขาไม่เคยยิงปืนมาก่อนทำให้ความแม่นยำนั้นต่ำมากๆจนแทบจะไม่มีเจไดยิงจนกระสุนหมดก็ทำการสังหารไปได้เพียงแค่สองคนเท่านั้นถือว่าแย่มากๆเลยทีเดียวซึ่งเขาก็ต้องทิ้งปืนหลังจากที่กระสุนหมดก่อนที่จะพุ่งเข้าไปจัดการคนเหล่านั้นต่อและครั้งนี้เจไดตัดสินใจใช้ทักษะคีไอของตัวเองในการจัดการกับคนเหล่านี้เปรี้ยงงเพียงแค่ร่างกายของเจไดสัมผัสกับร่างกายของอีกฝ่ายมันก็ถูกส่งลอยกระเด็นไปไกลในทันทีพร้อมกับกระดูกที่หักจนละเอียดนี่เป็นครั้งแรกเลยที่เขาได้ลองใช้ทักษะคีไอแบบเต็มกำลังรูปแบบของคีไอถ้าให้นิยามก็คงเหมือนพวกจอมยุทธกำลังภายในอะไรแบบนั้นแค่การสัมผัสแบบเบาๆก็สามารถทำให้กระเด็นได้แล้วแต่ครั้งนี้เจไดใช้คีไอออกด้วยหมัดแบบสุดแรงจึงไม่ต้องพูดเลยว่าผลของมันจะเป็นเช่นไรเปรี้ยงเปรี้ยงไม้ยามกเมื่อเขาได้ใช้คีไอการจัดการคนพวกนั้นก็ยิ่งง่ายขึ้นซึ่งเพียงแค่หนึ่งหมัดเจไดก็สามารถสังหารมนุษย์ธรรมดาได้แล้วเป็นพลังที่ทรงพลังมากๆแน่นอนว่าพวกมันเริ่มเกิดความกลัวขึ้นหลังจากที่เห็นเพื่อนๆของตัวเองล้มตายไปทีละคนแต่ยังทำอะไรเจไดไม่ได้นอกจากแผลกระสุนเฉี่ยวเท่านั้นแกเป็นตัวอะไรกันปีศาจชัดๆเลยฟ้านหยวนกล่าวขึ้นด้วยความหวาดกลัวเป็นอย่างมากพร้อมกับค่อยๆก้าวถอยหลังเมื่อเห็นว่าคนที่มันพามาด้วยตอนนี้เหลือเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นในหัวตอนนี้จึงมีความคิดเดียวคือหนีพอหัวหน้าหนีลูกน้องที่เหลือก็ต่างหมดกำลังใจในการต่อสู้ทันทีและชายคนหนึ่งตัดสินใจทิ้งปืนและคุกเข่าลงกับพื้นและชูมือขึ้นเป็นสัญลักษณ์ไหว้อมแพ้และพอมีคนแรกคนอื่นๆก็เริ่มทำตามสุดท้ายก็ไม่มีใครกล้าขัดขืนอีกเจไดมองหน้าคนเหล่านั้นก่อนที่จะหยิบปืนขึ้นมากระบอกหนึ่งและทำการลั่นไกสังหารพวกมันทั้งหมดในทันทีอาจจะดูโหดร้ายแต่เจไดนั้นจำเป็นที่จะต้องไม่ให้ใครรู้เห็นเรื่องนี้ซึ่งมันจะกลายเป็นปัญหาให้เขาในอนาคตพอสังหารลูกน้องของฟ้านหยวนที่ยอมแพ้แล้วด้วยการยิงแบบจ่อๆเจไดก็มองไปทางฟ้านหยวนที่กำลังขึ้นรถเตรียมขับหนีไปเจไดไม่รอช้าทำการพุ่งเข้าไปขวางในทันทีพร้อมกับต่อยออกไปด้วยทักษะคีไอใส่ฝากระโปรงรถจนทะลุไปถึงห้องเครื่องทำให้รถยนต์ที่อีกฝ่ายขึ้นอยู่ดับลงในทันทีจะหนีไปไหนและเรายังไม่ทันได้เสร็จธุระกันเลยจำได้นี่ว่าเคยบอกไปว่าห้ามมายุ่งกับพวกฉันอีกเจไดกล่าวบอกขึ้นพร้อมกับมองผ่านกระจกรถไปซึ่งฟ้านหยวนก็ได้แต่ตัวสั่นด้วยความหวาดกลัวชาฉันยอมทุกอย่างแล้วได้โปรดอย่าฆ่าฉันเลยครั้งนี้ฉันผิดเองแต่ฉันจะไม่ยุ่งกับนายอีกฉันสาบานฟ้านหยวนรีบร้องขอชีวิตจากเจไดในทันทีพร้อมกับชูมือสาบานขึ้นหวังว่าเจไดจะให้อภัยมันเรื่องนั้นมันสายเกินไปแล้วที่แกจะมาขอร้องฉันโอกาสนะมันมีแค่ครั้งเดียวเจไดกล่าวจบก็ทำการหยิบปืนขึ้นมาและเล็งไปที่หัวของฟ้านหยวนและลั่นไกลออกไปในทันทีปังโอ้ยิงไม่โดนแห่งนั้นเอาอีกก็แล้วกันเจไดพึมพำเบาๆพร้อมกับรู้สึกเอื้อมเอื้อมกับทักษะการยิงปืนของตัวเองเล็กน้อยที่เรียกได้ว่ามือใหม่สุดขนาดเขาค่อยๆเล็งแล้วก็ตามทีปั ครั้งนี้เจไดไม่พลาดเมื่อเรียบร้อยแล้วเจไดก็มองรอบๆด้วยสายตาแปลกไปเล็กน้อยเพราะในตอนแรกเขาคิดว่าการฆ่าคนมันจะรู้สึกแย่กว่านี้ซะอีกแต่กลับกันเลยเขาแค่รู้สึกแย่เล็กๆเท่านั้นที่เหลือก็เป็นเพียงความรู้สึกเฉยๆอาจจะเป็นเพราะคนพวกนี้ไม่ใช่คนดีแถมคิดจะเอาชีวิตเขาการที่เขาสังหารไปจึงทำให้ไม่รู้สึกอะไรมากเมื่อเรียบร้อยแล้วเจไดก็รีบวิ่งไปตรวจสอบที่รถในทันทีว่าจินเสี่ยวยุนนั้นยังปลอดภัยอยู่หรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้เรียกได้ว่าเขาโดนกระหน่ำยิงดังนั้นอาจจะมีกระสุนบางส่วนที่ลงมาทางจินเสี่ยวยุนได้เป็นไงบ้างเธอปลอดภัยหรือเจ็บตรงไหนหรือเปล่าจินเสี่ยวยุนที่เห็นเจไดเดินมาข้างรถก็รีบกล่าวถามเจไดด้วยความเป็นห่วงในทันทีและพยายามมองสำรวจร่างกายของเจไดฉันไม่เป็นอะไรนะแค่ถลอกนิดหน่อยเอาละเรารีบไปจากที่นี่กันก่อนเถอะเดี๋ยวฉันจะอธิบายเรื่องทั้งหมดให้ฟังทีหลังเจไดรู้สึกโล่งใจที่จินเสี่ยวยุนยังคงปลอดภัยอยู่ในรถจึงรีบเร่งให้อีกฝ่ายขับออกจากบริเวณนี้ทันทีจริงสินี่อยู่ๆมันก็ขาดเหลือแค่แผ่นเดียวจินเสี่ยวหยุนกล่าวบอกเจไดขึ้นในระหว่างขับรถพร้อมกับชูยันคุมกันให้กับเจไดดูเมื่อเจไดได้ยินก็มองสำรวจรอบๆดีๆก่อนที่จะพบรูกระสุนรูหนึ่งบริเวณเบาะที่นั่งคนขับซึ่งน่าจะถูกยิงมาจากทางด้านหลังรถทะลุมาถึงเบาะคนขับโชคดีที่เขาให้ยันคุมกันไว้ไม่งั้นจินเสี่ยวหยุนคงบาดเจ็บหรืออาจจะถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็ได้หลังจากที่ออกห่างจากจุดเกิดเหตุสักพักหนึ่งเจไดก็เริ่มเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับจินเสี่ยวหยุนฟังในทันทีโชคดีที่จินเสี่ยวหยุนไม่ถามเรื่องที่เขาสามารถจัดการคนเหล่านั้นได้อย่างไรหากเป็นคนอื่นคงถามไปแล้วเพราะการกระทำของเจไดไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาจะสามารถทำได้อย่างแน่นอนหลังจากที่ห่างออกไปไกลพอสมควรเจไดก็หาเส้นทางอื่นในการขับเข้าเมืองเขาเชื่อว่าไม่นานพวกตำรวจก็คงเข้ามาถึงพื้นที่เกิดเหตุอย่างแน่นอนแต่เขาเชื่อว่าคงไม่มีหลักฐานอะไรที่จะตามถึงตัวเขาได้อย่างแน่นอนในส่วนของพวกกล้องวงจรปิดนั้นเขาคิดว่าฟ้านหยวนน่าจะจัดการทำลายไปแล้วก่อนที่จะลงมือกับเขาเพื่อไม่ให้สารไปถึงตัวเองได้แต่ใครจะคิดว่าการกระทำของมันนั้นจะเป็นการช่วยปกปิดร่องรอยและตัวตนของเจไดกลับไปพักก่อนไหมหลังจากนี้ฉันคงมีเรื่องที่ต้องจัดการต่ออีกนะเจไดกล่าวบอกขึ้นหลังจากที่เห็นสีหน้าของจินเสี่ยวหยุนซีดๆเล็กน้อยซึ่งคาดว่าน่าจะเกิดจากอาการตกใจและกลัวก่อนหน้านี้แถมอีกฝ่ายก็น่าจะเห็นเหตุการณ์ที่เขาฆ่าคนเหล่านั้นไปแล้วด้วยไม่แปลกที่จะอยู่ในอาการแบบนี้ได้เลยจินเสี่ยวหยุนกล่าวตอบเจไดสั้นๆเจไดก็ได้แต้มองค์ด้วยความเป็นห่วงแต่เขาก็ทำอะไรมากไม่ได้นอกจากปล่อยให้เวลาผ่านไปและอีกฝ่ายจะอาการดีขึ้นเองพอไปส่งจินเสี่ยวหยุนที่บ้านเสร็จเจไดก็ออกบ้านอีกฝ่ายและนั่งแท็กซี่กลับไปยังโรงประมูลไปหาหวังติงเพื่อพูดคุยถึงสระเอรอเอกสระอือองค์ราวที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ว่าเขาเจออะไรมาบ้างแต่เขาไม่ได้เลือกจะเล่าทั้งหมดเพียงแค่เล่าคร่าวๆเท่านั้นคุณเจไดครับเป็นอย่างไรบ้างได้ยินที่คุณติดต่อมาผมตกใจมากจริงๆไม่คิดว่าพวกมันจะลงมือเร็วขนาดนี้หวังติงกล่าวขึ้นด้วยความเป็นห่วงเจไดเป็นอย่างมากผมไม่เป็นอะไรหรอกครับจริงสิฟ้านหยวนตายแล้วดังนั้นคนที่ดูแลธุรกิจของมันจึงไม่มีแถมตัวของฟ้านเซียงก็อยู่โรงพยาบาลไม่คิดว่านี่เป็นโอกาสดีงั้นรอในการจัดการฟ้านกกรุ๊ปเจไดกล่าวบอกขึ้นเขาไม่ได้หวังให้ยึดครองฟ้านกกรุ๊ปให้ได้ทั้งหมดอยู่แล้วขอแค่เพียงส่วนแบ่งสักสิบเปอร์เซ็นต์ก็มากเกินพอแล้วเรื่องนี้ผมจะรีบดำเนินการให้เร็วที่สุดครับหากไม่มีอะไรผิดพลาดบางทีเราอาจจะได้รับส่วนแบ่งถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้แถมเรายังสามารถใช้โอกาสนี้ขยายธุรกิจของเราออกไปด้วยหวังติงกล่าวบอกซึ่งส่วนแบ่งที่อีกฝ่ายคาดเอาไว้สูงกว่าที่เจไดคิดเอาไว้เสียอีกไม่นานข่าวเรื่องการตายของฟ้านหยวนก็ปรากฏขึ้นมาในทันทีโดยรายงานข่าวนั้นระบุเอาไว้อย่างชัดเจนนั่นก็คือการฆาตกรรมเพราะบนร่างกายของแต่ละคนก็เต็มไปด้วยกระสุนทั้งสิ้นแถมกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นล้วนแล้วแต่ถูกยิงที่หัว สวัสดีครับผมผู้บัญชาการตำรวจหลังจากทอเอกเราได้พยายามรวบรวมหลักฐานในพื้นที่และคาดการออกมาได้ว่ากลุ่มผู้ร้ายน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสิบคนและยังมีทักษะการยิงปืนที่อยู่ในระดับสูงหรือแม่นยำมากๆซึ่งดูจากการลงมือแล้วมีความเป็นมืออาชีพมากแถมยังมีการทำลายกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆเอาไว้อีกด้วยผู้บัญชาการตำรวจกล่าวขึ้นทุกท่านไม่ต้องห่วงพวกเราจะรีบตามหาและจับกุมคนร้ายมาลงโทษให้ได้ไวที่สุดผู้บัญชาการตำรวจกล่าวให้คำมั่นก่อนที่จะเดินลงจากเวทีแถลงข่าวไปในทันทีปิ๊บยังดีที่พวกตำรวจคาดเดาผิดทิศผิดทางหากเรื่องนี้มาถึงตัวเราได้คงยุ่งยากวุ่นวายไม่น้อยอย่างแน่นอนเจไดกล่าวเบาๆหลังจากที่ปิดทีวีเป็นที่เรียบร้อยแล้วทันทีที่ข่าวออกมาหุ้นของฟ้านกกรุ๊ปก็ตกในทันทีและในตอนนั้นเองทางด้านของหวังติงก็เริ่มทยอยซื้อหุ้นที่ราคาต่ำลงกว่าเดิม สองถึงสาม เท่าแถมยังมีท่าทีลดราคาลงเรื่อยๆอีกด้วยบรรดาผอโทถือหุ้นของฟ้านกกรุ๊ปต่างก็หวาดกลัวกับข่าวที่เกิดและเมื่อมีคนขายหุ้นคนอื่นๆก็เริ่มขายสุดท้ายพอเทขายหุ้นพร้อมกันมากๆในตลาดหุ้นราคาของหุ้นตัวนั้นนั้นก็จะตกลงที่สำคัญเลยคือพอยิ่งราคาตกจำนวนนกหนี้ขายหุ้นทิ้งก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันกว่าที่ทุกอย่างจะสงบลงก็กินเวลาไปจนถึงช่วงตลาดปิดซึ่งถือเป็นช่วงพักผ่อนเพราะเมื่อตลาดหุ้นเปิดในวันพรุ่งนี้ต่ออีกแล้วละก็หุ้นจะยังคงดิ่งลงไปมากกว่าเดิมอย่างแน่นอนแน่นอนว่าพวกผู้บริหารระดับสูงที่ไม่ได้ขายหุ้นต่างก็รู้สึกไร้สิ้นหนทางดังนั้นพวกเขาต้องเรียกความเชื่อมั่นของบรรดาผู้ถือหุ้นคนอื่นๆให้กลับมาได้เสียก่อนหากทำได้บรรดาคนเทขายหุ้นก็จะค่อยลดลงจนหมดไปและนี่ก็เป็นจุดที่เจไดเล็งเอาไว้เหมือนกันเมื่อหุ้นหยุดลดลงจากการแก้ไขของบรรดาผู้บริหารราคาหุ้นก็จะดีดตัวสูงขึ้นเท่าเดิมอย่างแน่นอนและนั่นจะสร้างกำไรจำนวนมากให้กับเขาได้อย่างแน่นอนเขามั่นใจว่าหลังจากจบเรื่องนี้ทรัพย์สินในบริษัทของหวังติงคงเพิ่มขึ้นอย่างน้อย สองถึงสาม เท่าเลยทีเดียวถือว่าเยอะมากๆและนั่นก็หมายถึงความร่ำรวยที่เขามีจะเพิ่มขึ้นไปด้วยเช่นเดียวกันเจไดคิดว่าอีกไม่กี่ปีหลังจากนี้เขาอาจจะได้มีโอกาสไปโผล่ในนิตยสารบระดับโลกก็ได้วันต่อมาเจไดตื่นเช้าขึ้นมารับจินเสี่ยวหยุนไปกินข้าวซึ่งทันทีที่เจอเขาก็พบว่าสีหน้าของจินเสี่ยวหยุนเริ่มดีขึ้นกว่าเดิมพอสมควรเขาก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมาเล็กน้อยทันทีเพราะหากสภาพจิตใจของจินเสี่ยวหยุนแย่เขาอาจจะต้องรู้สึกผิดไปตลอดเลยก็ได้เพราะทั้งหมดเกิดมาจากการกระทำของเขาทั้งนั้นเจไดตัดสินใจจะพาจินเสี่ยวหยุนไปเที่ยวช้อปปิ้งและอื่นๆอีกหลายๆอย่างเพื่อให้จินเสี่ยวหยุนไม่ต้องคิดและใส่ใจถึงเรื่องเหล่านั้นที่เรื่องเกิดขึ้นเมื่อวานนี้บอกตามตรงสภาพจิตใจของจินเสี่ยวหยุนแข็งแกร่งมากหากคนทั่วไปคงได้มีสติแตกกันบ้างแล้วหลังจากผ่านเหตุการณ์นองเลือดมาตอนแรกฉันก็ไม่ได้คิดที่จะถามนายหรอกนะแต่อดสงสัยไม่ได้จริงๆว่านายทำได้ยังไงชนะพวกนั้นที่มีปืนได้ยังไงจินเสี่ยวหยุนเงยหน้าขอโทษสระอื้อนอมามองเจไดพร้อมกับกล่าวถามอย่างจริงจังมันอาจจะฟังดูไม่น่าเชื่อเท่าไหร่ฉันบังเอิญเจอจอมยุทธแล้วอีกฝ่ายได้ถ่ายทอดวิชาต่อสู้ให้เจไดกล่าวบอกขึ้นแน่นอนว่าเขาไม่สามารถที่จะบอกความจริงได้ดังนั้นจึงได้แต่ทำการโกหกซึ่งการแต่งเรื่องโกหกของเขานั้นหากไปพูดกับเด็กอนุบาลที่ไหนก็คงไม่มีใครเชื่อที่เขาพูดอยู่แล้วแน่นอนนี้นี่เองฉันก็เคยได้ยินมาอยู่บ้างว่าในประเทศจีนยังคงเหลือพวกตระกูลที่มีศิลปะการต่อสู้ที่ใช้สู้จริงเอาไว้อยู่จินเสี่ยวหยุนกล่าวบอกขึ้นและเชื่อในสิ่งที่เจไดกล่าวบอกเพราะจริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรอธิบายได้สมเหตุสมผลกว่านี้แล้วส่วนเจไดก็รู้สึกตกใจไม่คิดว่าจินเสี่ยวหยุนจะแสดงท่าทีเชื่อเขาง่ายๆแบบนี้แต่เมื่อคิดดีคิดดีเขาก็พอเข้าใจได้เพราะคำอธิบายของเขาเป็นคำอธิบายเดียวที่สามารถอธิบายได้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่ช้อปปิ้งกันจนพอใจแล้วเจไดก็ตัดสินใจที่จะไปกินอาหารเย็นกับจินเสี่ยวหยุนเนื่องจากเขาเห็นว่าสภาพจิตใจของจินเสี่ยวหยุนนั้นอยู่ในระดับที่ปกติแล้วดูเหมือนเหตุการณ์เมื่อวานจะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อจิตใจของอีกฝ่ายมากนักและในช่วงเวลาเดียวกันทางด้านหวังติงก็พยายามจะตักตวงผลประโยชน์ให้ได้มากที่สุดจากบริษัทฟ้านกกรุ๊ปซึ่งหวังติงทุ่มเงินทั้งหมดที่มีในบริษัทลงไปในทันทีเพื่อทำการกว้านซื้อหุ้นที่กำลังลดราคาลงให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะสามารถซื้อได้เพราะเชื่อว่าไม่กี่วันหลังจากนี้ทางคณะกรรมการบริหารของบริษัทต้องออกมาแก้ปัญหาอย่างแน่นอนและราคาหุ้นก็จะดีดตัวสูงขึ้นจนกลับไปอยู่เท่าเดิม แน่นอนว่านักลงทุนมืออาชีพหลายๆคนก็เล็งเห็นถึงเรื่องนี้ต่างก็ร่วมกันเข้ามาซื้อหุ้นของฟ้านกกรุ๊ปที่กำลังถูกปล่อยขายในตลาดจำนวนมากทำให้ราคาหุ้นนั้นไม่ได้ตกลงเร็วเท่าตอนแรกแต่ชะลอตัวลงเล็กน้อยแต่ก็ยังคงตกต่อเนื่องอยู่ดีวันเวลาผ่านไปอีกสี่วันซึ่งทางด้านของฟ้านกกรุ๊ปก็ได้มีการประกาศออกมาถึงการเข้ารับตำแหน่งประธานชั่วคราวของผู้ถือหุ้นที่รองจากตระกูลฟ้านเนื่องจากฟ้านเซียนนั้นยังคงพักรักษาตัวเนื่องจากถูกลอบทำร้ายอยู่โดยในวันนั้นเองราคาหุ้นของฟ้านกกรุ๊ปก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆจนใกล้จะถึงราคาเดิมก่อนที่หุ้นจะตกลงและในเย็นต่อมาทางด้านของฟ้านกกรุ๊ปก็ประกาศนโยบายเพื่อให้เหล่านักลงทุนหรือผู้ถือหุ้นทั้งหลายเกิดความไว้วางใจกับฟ้านกกรุ๊ปอีกครั้งสุดท้ายแล้วราคาหุ้นก็กลับไปอยู่จุดเดิมที่เคยอยู่แถมยังสูงกว่าราคาเดิมเล็กน้อยด้วยซ้ำไปซึ่งทางด้านหวังติงก็เริ่มทำการทยอยปล่อยขายหุ้นทั้งหมดอย่างช้าๆเพื่อไม่ให้ราคามันผันผวนจนเกินไปและเจไดก็เชื่อว่าไม่นานบรรดานักเก็งกำไรทั้งหลายก็คงเริ่มปล่อยขายหุ้นแล้วและเมื่อถึงตอนนั้นราคาหุ้นก็จะตกลงไปอีกครั้งหนึ่งและครั้งนี้ก็จะไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำให้มันหยุดตกจากการลงทุนในครั้งนี้ของเขานั้นทำให้บริษัทของเจไดได้รับเงินมาราว สองถึงสาม เท่าของที่ลงทุนไปโดยกำไรที่เขาได้รับก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านหยวนโดยนับเพียงกำไรอย่างเดียวแน่นอนว่ากำไรที่เขาสร้างได้อาจจะยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าโดยรวมของฟ้านกกรุ๊ปเลยด้วยซ้ำแต่แน่นอนว่ามันยังไม่จบเพียงเท่านี้เมื่อราคาหุ้นของฟ้านกกรุ๊ปตกลงไปจนถึงจุดที่ต่ำสุดๆเป็นประวัติการเจไดก็จะให้หวังติงซื้อหุ้นด้วยเงินมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ซึ่งเขามั่นใจว่าราคาหุ้นที่พวกเขาจะได้นั้นจะน้อยกว่ามูลค่าจริงของฟ้านกกรุ๊ปซึ่งมูลค่าจริงๆที่ว่าก็คือเป็นเพียงมูลค่าของทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์และข้อมูลต่างๆดังนั้นแล้วหากเขาซื้อหุ้นของฟ้านกกรุ๊ปที่ต่ำกว่ามูลค่าจริงยังไงพวกเขาก็จะได้ตังค์อยู่แล้วโดยมูลค่าจริงๆของฟ้านกกรุ๊ปไม่ได้นับมูลค่าชื่อเสียงหรืออะไรอย่างอื่นที่จับต้องไม่ได้มูลค่าของมันก็จะอยู่ที่ราวๆ หนึ่งหมื่น ล้านหยวนหากเขาซื้อได้ในราคาต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ล้านหยวนส่วนต่างที่เหลือก็จะเป็นกำไรของพวกเขาแต่แน่นอนว่าเจไดนั้นคงไม่มีปัญญาที่จะซื้อทั้งหมดอย่างแน่นอนแต่สัก หนึ่งห้าถึงสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่น่าใช่เรื่องยากจนเกินไปแต่เรื่องนี้ค่อนข้างทอเอกสระอีจะใช้เวลานานเพราะกว่าที่หุ้นบริษัทจะตกต่ำไปมากกว่านั้นคงกินเวลาหลายเดือนอย่างแน่นอนซึ่งพวกนักเก็งกำไรเก่งๆก็รอโอกาสนั้นเช่นเดียวกันเจไดจึงปล่อยให้หวังติงดูแลทั้งหมดเนื่องจากเขาไม่ได้มีเวลามาจัดการดูแลทั้งหมดด้วยตัวเองเพราะเขามีหลายอย่างที่ต้องดูแลวันต่อมาจินเสี่ยวหยุนก็ได้นัดเจไดให้ไปกินข้าวด้วยกันที่ร้านอาหารซึ่งครั้งนี้มันแตกต่างจากปกติเนื่องจากในครั้งนี้จินเสี่ยวหยุนได้เอาพ่อและแม่ของตัวเองมาร่วมทานอาหารด้วยกันนั่นเองซึ่งนี่เป็นครั้งแรกที่เจไดจะได้เจอกับครอบครัวของจินเสี่ยวหยุนแบบนี้ทำให้เขาเกิดความประหม่าเล็กน้อยเจไดทำการแต่งตัวให้ดูดีที่สุดก่อนที่จะจินเสี่ยวหยุนจะขับรถมารับเจไดที่หน้าโรงแรมเพื่อไปยังร้านอาหารที่พวกเขาได้ทำการจองเอาไว้ซึ่งร้านนี้เป็นร้านที่หรูหราและมีชื่อเสียงที่สุดในปักกิ่งแล้วไม่ต้องตื่นเต้นขนาดนั้นหรอกพ่อกับแม่ฉันไม่ใช่คนดุอะไรพวกท่านใจดีมากๆด้วยจินเสี่ยวหยุนกล่าวบอกเจไดขึ้นระหว่างที่ขับรถหลังจากที่เห็นสีหน้ากังวลและตื่นเต้นของเขาพอเจไดได้ฟังก็พยักหน้ารับและสงบใจของตัวเองลงเมื่อมาถึงพวกเขาทั้งคู่ก็เดินเข้าไปในร้านอาหารทันทีพอแจ้งเรื่องกับพนักงานพนักงานคนนั้นก็เดินนำทั้งคู่มายังห้องอาหารส่วนตัวห้องหนึ่งทันทีที่พวกเขาเปิดเข้าไปด้านในก็พบกับผู้หญิงและผู้ชายวัยกลางคนนั่งอยู่นี่คือพ่อและแม่ของฉันส่วนนี้คือแฟนหนูเขาชื่อเจไดจินเสี่ยวหยุนกล่าวแนะนำพ่อแม่ของตัวเองให้เจไดรู้จักก่อนที่จะแนะนำเจไดให้พ่อแม่ฟังเช่นเดียวกันส่วนเจไดก็กล่าวทักทายทั้งสองคนด้วยท่าทางสุภาพถึงก่อนหน้านี้จินเสี่ยวหยุนจะบอกว่าพ่อและแม่ของเธอใจดีแต่เขาก็ยังกังวลอยู่ดี นั่งก่อนก่อนว่าแต่เป็นไงมาไงทั้งคู่ถึงได้คบกันแล้วไปถึงขั้นไหนกันแล้วแม่ของจินเสี่ยวหยุนกล่าวก่อนที่ทั้งสองคนจะนั่งลงสวนเจไดนั้นก็อึ้งไปเล็กน้อยกับคำถามของแม่จินเสี่ยวหยุนจนไม่รู้ว่าควรจะตอบเช่นไรจะให้บอกว่าไปถึงขั้นนั้นแล้วก็คงจะไม่สามารถทำได้หากทำคงได้โดนพ่อของจินเสี่ยวหยุนไล่เต้แน่นอนพวกเรายังแค่ดูดูใจกันไปก่อนค่ะเพราะยังคบกันได้ไม่นานจินเสี่ยวหยุนกล่าวตอบแทนเจไดในทันทีเมื่อเห็นว่าเจไดไม่รู้ว่าควรจะตอบอะไรออกไปดีแล้วว่าแต่พวกลูกจะแต่งงานกันตอนไหนพ่อของเจไดกล่าวถามขึ้นสวนเจไดที่ได้ฟังคำถามก็โล่งใจเพราะนี่มันเหมือนว่าเป็นการบ่งบอกว่าอนุญาตให้ทั้งคู่คบกันแบบอ้อมๆ